สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่เตอีกแล้วนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเกริกค่ะ ก็วันนี้เป็นวันรายงานตัวรอบที่ สาม ของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 5 เมษาค่ะ ก็ยังไม่ทันจะ เก้าโมงเลยนะคะ ก็มีน้องๆนักศึกษามาที่มหาวิทยาลัยกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ วันนี้ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องๆนักศึกษากลุ่มแรกกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงเอาตรงนี้ก่อนเลยเนาะ อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อไอซอเจสือแมค่ะ
อยากสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องๆวันนี้นะคะ น้องไอซ์ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างมาวันนี้
รู้สึกยินดีอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของมหามหาวิทยาลัยนี้ แล้วก็รู้สึกว่าอ่าอบอุ่นในการต้อนรับของเมื่อวานได้ได้รับการต้อนรับอย่างดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้น้องอะไรคะ
น้องสรีนาจิตใจค่ะ
อ๋อ ขอชื่อเล่นได้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อซาน่าค่ะ
น้องซาน่าเนาะ น้องซาน่าเรียนสาขาอะไรคะ
ค่ะ สาขาการจัดการบริการฮัจญ์และอุมเราะห์ค่ะ เป็นสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ อ่าเป็นรุ่นแรกด้วย
อ๋อ ค่ะ อันนี้มาด้วยกันเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ มาด้วยกัน
ทุกคนเลยหรือเปล่า ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่ออัสคันเบนบาเฮมครับ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ชื่ออีครับ
อีน้องอีใช่ไหม
ใช่ครับมาจากพัฒนาการครับ
อ๋อ พัฒนาการเนาะ อันนี้เรียนสาขาอะไรคะ
บริหารธุรกิจการบินครับพี่
อ๋อ สาขาการบินนะคะอ่า
ครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้ความรู้สึกที่มาที่นี่
ผมตื่นเต้นเลยครับพี่
เออตื่นเต้นเนาะ เพื่อนเยอะเลยตอนนี้
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้มีเพื่อนมาด้วยกันไหมคะ
มีครับมีคนหนึ่ง
อ๋อ รายงานตัวอยู่เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ เราก็สัมภาษณ์นักศึกษากันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาสัมภาษณ์อาจารย์บ้างนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวกับน้องๆนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พักนะคะ หรือน้องๆที่ได้คุยผ่านเพจของมหาลัย อาจจะรู้จักแอดมินอาจารย์พี่พักโอ้เป็นหลายอย่างนะคะ วันนี้ดีใจค่ะที่น้องๆมารายงานตัวกันนะคะ มาจากต้องบอกว่าทุกสารทิศเลยนะคะ มีทั้งหลักสูตรบริหารธุรกิจอิสลามนะคะ หลักสูตรของเอ่อธุรกิจสมัยใหม่นะคะ แล้วก็การบิน โอ้ภาษาจีนเยอะค่ะ ทุกสาหลากหลายสาขาเลยนะคะ ตอนนี้ก็เช้าๆก็ยังเห็นบรรยากาศนะคะ น้องก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามานะคะ พี่แอดมิน แล้วก็ในฐานะของอาจารย์มหาวิทยาลัยยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะอาจารย์ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อซอบาค่ะ
ค่ะสวา
ซอบาค่ะ
โซบะ
ค่ะ ซอบา
อ๋อ ซอบะเนาะ
ค่ะ
อันนี้น้องเรียนสาขาอะไรคะ
การจัดการฮัจญ์ค่ะ การจัดการฮัจญ์และอุมเราะห์ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ได้รายงานตัวไปหรือยังเอ่ย
เรียบร้อยจ้ะ
ค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ได้พบอาจารย์หรือยังคะ
ยังค่ะยังยัง
อ๋อ โอเค พี่ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่
แบบรู้สึกยังไงบ้างมาวันนี้
ก็โอเคค่ะ คนเยอะดี <laughs> โอเค
ค่ะ อันนี้มาด้วยกันเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นน้องเป็นน้อง
อ๋อ เป็นน้องสาวแท้ๆเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อยาลานะค่ะ
ยานะเรียนสาขาอะไรคะ
น้องน้องไม่ได้เรียน
อ้าวไม่ได้เรียนที่นี่เหรออ๋อ
ค่ะ
มาเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องสองคนนู้นเนาะที่กำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยเนาะอ่ะโอเคยืนตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อดีมครับ
น้องดีมเนาะ
ชื่อทรายค่ะ
ค่ะ น้องดีมกับน้องทรายนะคะ อันนี้จบมาจากโรงเรียนเดียวกันเลยไหมคะ
บีแบกครับ
อ๋อวีแบกทั้งคู่เลยเนาะ อันนี้สาขาอะไรคะ
การตลาดครับ
การตลาดเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เรียนการตลาดทั้งคู่เลยเนาะ แล้วพี่ขอถามความรู้สึกนิดนึงได้ไหมคะ ในการที่มารายงานตัวที่มหาวิทยาลัยเกริกวันนี้ค่ะ
ครับ เอ่อ รู้สึกดีมากเลยครับที่ได้มาสมัครเรียนที่นี่ แล้วก็คือเป็นมอที่ผมชอบอยู่แล้วครับก็เลยมา เพื่อที่จะมาสมัครเรียนที่นี่โดยตรงอะครับ
อ๋อ เราคือเคยรู้จักกับมหาวิทยาลัยเกริกมาก่อนอยู่แล้ว เป็นมหาวิทยาลัยในดวงใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมศึกษามาแล้วก็เลือกที่จะมามอนี้เลย
โอเคค่ะดีเลยเนาะอ่ะ
ครับ
ค่ะก็เป็นเกียรติมากค่ะแล้วก็คือเป็นเป็นมอที่ผ่านผ่านทุกวันแล้วก็แบบเห็นแล้วก็แบบคิดว่าเอออยากอยากอยากจะลองมาเรียนที่นี่ดู
อ๋อ อันนี้อยู่บ้านอยู่แถวนี้เลยหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะอยู่รามอินทราเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่โยโย่นะคะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องที่เก่งภาษาเรามาดูกันว่าน้องเขาทำยังไงถึงเก่งภาษา โอเค น้องแนะนำตัวเลยน้องชื่ออะไรเรียนสาขาอะไร
สวัสดีครับ ชื่อนายสายเดินเมืองครับชื่อเล่นชื่อเจครับ อ่าเรียนคณะศิลปศาสตร์คศาสาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจครับ อ่าผมจบจากที่พม่าครับ
โอ
โรงเรียน
้ ก็ได้ข่าวมาว่าน้องอะเก่งหลายภาษา วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องเป็นภาษาจีนกัน โอเค ก็今天你来格勒大学报到感觉怎么样？
今天我来格勒大学，感觉很感动，也哥哥姐姐们也很温暖，แล้วก็很可爱。
เฮ้ย แล้วก็ได้ข่าวมาอีกว่า น้องก็เก่งภาษาอังกฤษเหมือนกัน ไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษสิ
Hello, my name is Tai Sai Lin Ming. I come from Myanmar and I'm a un- uh, KrirkUniversity student, first year student. Thank you.
โอเค แล้วก็แล้วเจ รู้จักมหาวิทยาลัยเกิดของเราได้ยังไง มาสมัครเรียนที่นี่ได้ยังไง
อ๋อรู้จักผ่านช่องทาง Facebook ครับจากโฆษณา แล้วก็ไปหาศึกษาดูใน YouTube ของม.เกริกครับช่องม.เกริกแล้วก็ดูทุกช่องเลยครับดูทุกรายการเลยครับ
ว้าว แฟนพันธุ์แท้
มาส่งค่ะตอนนี้เขาอยู่ที่มอเกิกนะครับถ้าเพื่อนเอ้ยก็คนไหนอยากจะมาเรียนที่มอเกิกก็มาได้นะครับเพราะว่าเรามีต้อนรับพี่น้องๆก็คือมีทั้งหมดทั้งเยอะนะครับ မင်္ဂလာပါသူငယ်ချင်းတို့အကိုတွေအမအအကောင်လုံးကျွန်တော်အခုက KrirkUniversity မှာရှိနေပါတယ်အကယ်အကိုမအာ KrirkUniversity မှာကျောင်းလာတက်ချင်တယ်ဆိုရင်လာတက်လို့ရပါတယ်ဘန်ကောက်ထဲမှာဖြစ်ပါတယ်အာဒီမှာရှိတဲ့အကိုမတွေလည်းအကုန်အာအရမ်းဝန်နွေးထွေးစွာကြိုဆိုနေပါတယ်နော်ပြီးတော့တက်ချင်တယ်ဆိုရင်လာပြီးတော့စုံစမ်းလို့ရပါတယ်အာ Facebook က KrirkUniversity ဖြစ်ပါတယ်ขอบคุณ